นิ้วถูกไหม ดูนะครับ เริ่มออกตัวแล้วครับโอ้โห มาแล้ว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 เอาละครับโอ้โหดูนะครับลีลานะครับดูไกลๆดูว่าสิงโตกวางตุ้งนะครับ เป็นเพลงที่มีเนื้อหาดีมากครับ เอาไป ซ่าซ่า เออ จ้า เออ เออ ไปแล้วไปแล้ว เออ เออ ซ่าซ่า ย่า เออ ร้องอะไรวะเนี่ย เออ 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 เนื้อหา ดีมาก เต้นไปเลยลูกเต้นไปเลย โอ้ยครูปิ๋มขอจับมือมีรางวัลมีรางวัล โอ้โห เด็กงงนะครับเด็กงงเด็กงง ลุยลูกลุย โย่แบ่งพี่สักยี่สิบได้ไหมลูก ร้องอะไรวะ ชาชา เฮ้ ไปหาปูปูหาป้าไปหาย่าย่าหาปู เพลงอะไร อยากรู้จริงๆอะ เปิดอยู่คลื่นไหนเนี่ย อาแดนฝืนและอาแดนงงอาแดนเพลงอะไร
เด็กหญิงพักนิดาประสบเนตรสี่ขวบเท่านั้นค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นคณะกรรมการเชิญเลยค่ะ
ไปฟังใกล้ๆด้วย
จะบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ครับด้านไหนฮะ
เนื้อเพลงดนตรีไม่ต้องไปสนใจมัน
เออ
ฉันมีความสุขที่จะร้องและก็เต้น
สุดยอ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย
ด ดีมาก
จบ
อ่า อาจารย์บุรีรัมย์งงไปเลย
สุดยอด ทั้งเพลงได้ยินว่าโบย
ผมบอกแล้ว
น่าเชื่อ
ผมบอก
เก่งลูก เก่งมากนะเก่งเก่งนะลูกนะ
ครับ
ฝึกร้องบ่อยๆนะลูกนะหน้าตาหนูน่ารักเหลือเกินโอเคเลยโชคดีถ้าเป็นลูกปู่นะเนี่ย
ฮะ
จะถือโอกาสเกาะลูกกินเลยนะเนี่ย เพราะว่าเขามีมีโอกาสมีชื่อเสียงเลยนะเพราะลีลาการเต้นอะไรได้หมดเลยแต่เพียงแต่ว่าความเป็นเด็ก
อ๋อ แน่ ครับ
นะทีนี้คำก็ยังไม่ชัดเท่านั้นเอง
ครับ
ไม่มีอะไรเลยนอกนั้นดีหมดเยี่ยมลูก
สุดยอดอาจารย์บุรีรัมย์ชมอีกแล้วคุณซุนเจียฮวงเก็บคะแนน ปรบมือฮะให้กับน้องท่านนี้ชื่อชื่อ
ชนานันตรี พักนิดาประสบเนตรนะคะ
ชื่อเล่นว่าน้องไหน
ไม่ใช่
น้องอะไรนะ
น้องนายคนต่อไปคุณ
เอาเมื่อกี้นี้น้องพัก